สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .4 นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เราเรียนเรื่องคำเป็นคำตายกันไปนะคะ แล้วครูให้นักเรียนเข้าไปทำแบบฝึกหัดใน Word Wall กันนะคะ ซึ่งคะแนนเต็ม 25 คะแนน ครูก็ดูคะแนนของนักเรียนที่ทำแล้วเนี่ยนะคะ มีนักเรียนที่ได้คะแนนสูงสุดเนี่ย 22 คะแนนนะคะ ผิดไปแค่ 3 คำนะคะ รองลงมาก็ได้ 21 คะแนนนะคะ นอกนั้นก็คะแนนก็ลดหลั่นกันไปนะคะ นักเรียนอาจจะยังวิเคราะห์กันไม่ได้ใช่ไหมคะว่า คำเป็นคืออาจจะต้องดูจากอะไรบ้างคำตายจะต้องดูจากตรงไหนบ้างนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ครูก็มีเทคนิคในการที่เราจะจำแล้วก็ไปจำแนกคำเป็นคำตายกันนะคะมาเริ่มกันที่ คำเป็นก่อนนะคะ ถ้าคำเป็นนะคะ นักเรียนต้องดูก่อนว่า คำนั้นเนี่ยเป็นคำที่มีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดนะคะถ้าไม่มีตัวสะกดนะคะ ก็จะต้องเป็นสระเสียงยาวนะคะ สระเสียงยาวคือสระที่เราเปล่งเสียงยาวเวลาออกเสียงเช่น R U E E A R O พวกนี้ใช่ไหมคะ แต่ก็มีสระเสียงสั้นบางคำบางตัวนะคะที่เราจัดเป็นคำเป็นด้วยนะคะ นั่นก็คือ 4 สระนี้นะคะ ให้นักเรียนจำอัมไอไอเอานะคะอัมไอไอเอาจริงๆคือสระเสียงสั้นแต่จัดอยู่ในกลุ่มคำเป็นนะคะ ถ้าเป็นคำที่มีตัวสะกดนะคะ ถ้าเป็นคำที่มีตัวสะกดนะคะ จะต้องลงท้ายตัวสะกดด้วย 5 ตัวนี้นะคะ คือมอม้า นอหนู มอม้า ยอยักษ์ วอแหวน งองูนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนจำอย่างนี้ค่ะ ให้จำว่า นมยวงนะคะ นมยวง นมก็คือนอหนู แม่คน นอหนูสะกด มอม้าสะกด ยวง ยออวงงอยวง ก็คือแม่เกย แม่เกิลแล้วก็แม่กงนะคะจำแบบนี้นะคะ นมยวงนะคะถ้าเป็น คำตายนะคะ ถ้าเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดก็คือต้องเป็นสระเสียงสั้นที่เราออกเสียงสั้นๆ เช่นอะอิอุอึโออพวกนั้นนะคะ แล้วก็แต่ยกเว้นอัมไอไอเอาที่เป็นคำในหมวดคำเป็นไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ส่วนคำที่ลงท้ายตัวสะกดในคำที่มีตัวสะกดนะคะ ก็จะต้องลงท้ายด้วยกอไก่บอใบไม้ดอเด็ก ให้จำแบบนี้ค่ะ กะบทนะคะ กะบท สามแม่นี้นะคะ จะต้องจัดเป็นคำตายนะคะ พอเรารู้เทคนิคในการจำแนกคำเป็นคำตายกันแล้วนะคะ ทีนี้เราลองไปฝึกนะคะจำแนกคำเป็นคำตายจากเกมใน Word Wall กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะคะ คำแรกนะคะคำนี้ คำว่า ของขวัญนะคะ นักเรียนดูเป็นคำที่มีตัวสะกดนะคะที่ครูให้นักเรียนจำอันนี้เป็นตัวสะกดแม่กงกับแม่กลยอหญิงนะคะอยู่ในกลุ่มไหนคะ นมยวงหรือกบฏ ดูคำตอบของตัวเองนะคะว่าตรงกับที่ครูเฉลยหรือเปล่านะคะคำนี้เป็นคำเป็นค่ะไปดูคำต่อไปกัน โบสถ์นะคะตัวสะกดมีตัวสะกดสอเสือสะกดแม่อะไรคะแม่กดก็คือคำ ในกลุ่มคำ ตายค่ะ ต่อไปนะคะโพรงไม้โพรงไม้นะคะเป็นสระทั้งสระที่เป็นกลุ่มคำเป็นอัมไอไอเอานะคะคือสระไอตัวนี้ส่วนคำที่มีตัวสะกดอันนี้ งองูสะกดเป็นคำ เป็นค่ะ ต่อไปนะคะ นอหนูสะกด แล้วก็สระอเสียงยาวเป็นคำ เป็นนะคะบางคนเนี่ยเริ่มที่จะ ตอบได้แล้วเริ่มจะวิเคราะห์ได้แล้วนะคะคำนี้ ตะขาบคำนี้ง่ายเลยนะคะสระเสียงสั้นแล้วก็แม่กก เป็นคำอะไรคะ คำตายค่ะ อันนี้เป็นประโยคเลยนะคะสีซอให้ควายฟัง สระดูคำที่เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดก่อนนะคะสีซอให้ เป็นคำใน กลุ่มคำเป็นใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นสระเสียงยาวแล้วก็สระไอไม้ม้วนนะคะ ทีนี้สองคำนี้ยอยักษ์สะกดกับงองูนะคะอยู่ในกลุ่มคำเป็นอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เป็นคำเป็นค่ะ ติดเกาะ คำนี้ก็ง่ายใช่ไหมคะแม่กดแล้วก็สระเสียงสั้น คำตายนะคะ ไปไหนมานะคะเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะแล้วก็เป็นกลุ่ม ที่จัดอยู่ในกลุ่มคำ เป็นค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นในกลุ่ม M I I เอาจำได้ไหมคะเป็นคำเป็นค่ะ คำนี้ก็ง่ายเลยใช่ไหมคะ เป็นสระเสียงยาวแล้วก็งองูสะกดนะคะเป็นคำเป็นค่ะ ไปดูคำต่อไปนะคะ คำนี้สระอะลดรูปแล้วก็แม่กกง่ายมากเลย คำตายค่ะ ประวัตินะคะสระเสียงสั้นแล้วก็ต่อเต่าสระอินี่คือมาตราตัวสะกดแม่กดนะคะเพราะฉะนั้นประวัติเป็นคำตายค่ะ ต่อไปนะคะกล้วยน้ำว้า ยอยักษ์สะกดสระอำแล้วก็สระอานะคะคำนี้เป็นคำเป็นค่ะ พริก ง่ายมากเลยใช่ไหมคะคำ ตายค่ะ ประดิษฐ์ ตอบในใจสิคะตรงกับเฉลยไหมคำนี้เป็นสระอะแล้วก็ดออะสอฤาษีนี่คือแม่กดใช่ไหมคะดอเด็กนะคะ ประดิษฐ์ก็เป็นคำตาย สัจจะสัจจะสระอะลดรูปแล้วก็คำนี้ก็เป็นสระเสียงสั้นด้วยแล้วจอจานนี้ก็คือคำในแม่กดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคำนี้ก็เป็นคำตายค่ะ เป็นประโยคนะคะยุ่งเหมือนยุงตีกันง่ายๆเลยดูที่ตัวสะกดก่อน งองูนอหนูนอหนูสะกดนะคะส่วนสระอีตัวนี้เป็นสระเสียงยาวเพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะเป็นกลุ่มคำเป็นค่ะ ท้องถิ่นสระอนะคะแล้วก็ ตัวนี้ตัวสะกดงองูกับนอหนูก็เป็นคำเป็นค่ะ ไปดูอีกสักสองคำนะคะ ทำให้ไว อำไอไอเอาจำได้ไหมคะสระอำสระไอเป็นคำเป็นนะคะ แล้วก็ วงกลมนะคะวงกลมงองูกับมอม้าสะกดเป็นคำเป็นนะคะ บางคนเนี่ยจำแนกได้คล่องขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวครูจะ แปะลิงก์นี้ไว้ให้นักเรียนไปฝึกทำนะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ยมีอยู่42คำพอนักเรียนทำแล้วจะมีคะแนนขึ้นบอกว่านักเรียนได้กี่คะแนนใช่ไหมคะลองไปฝึกทำดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวครูก็จะมีการบ้านเกี่ยวกับคำเป็นคำตายให้นักเรียนได้ไปทำกันเพิ่มด้วยนะคะเพราะฉะนั้นไปฝึกกันนะคะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วค่อยพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ